มาถึงถนนจูเลียสตรีทครับ ถนนที่เต็มไปด้วยของกินของปีนังครับ ผมให้เราดูผู้คนมากมายก่อนครับ ของกินมากมายเลยนะครับ วันนี้อาจจะเป็นวันธรรมดาก็อาจจะร้านรวงอาจจะยังตั้งช้าหรือไม่ก็อาจจะตั้งน้อย นะครับ ครับ นี่ชาก๋วยเตี๋ยว นะ เนื้อสเต๊ะไก่สเต๊ะโลบัก ฮกเกี้ยนหมี่ โอเค ผมมาปีนังเพื่อต้องการลองชาก๋วยเตี๋ยวก็คือ ลักษณะคล้ายๆผัดซีอิ๊วบ้านเรา แต่ว่าใส่กุ้งอันนี้เรียกเป็นซีฟู้ดนะ ใส่กุนเชียง ใส่ไข่ หอมนะ ลองชิมนะครับ เค็มๆเผ็ดๆ ชาก๋วยเตี๋ยว อร่อย อันนี้ผัดหมี่ฮกเกี้ยนนะ เป็นเส้น ทั้งเส้นกลมเส้นหมี่รวมกันมาเลยนะครับ ลองชิมหน่อยสิว่าเหมือนที่ภูเก็ตไหม ที่นี่เค็มเป็นหลัก ต่อไป สเต๊ะ นะทั้งเนื้อสเต๊ะและไก่สเต๊ะครับ น้ำจิ้มคล้ายบ้านเรา อร่อย เนื้อนุ่มเลยนะครับ ก็โลบัก โลบะที่ภูเก็ตก็มีแต่ที่ภูเก็ต จะเป็นลักษณะคล้ายๆพวก เครื่องในหมูพะโล้ แต่ที่เนี่ยมันเป็นของทอด เต้าหู้ ฟองเต้าหู้ ลูกชิ้นปลา แล้วคล้ายๆเผือกทอดนะ จิ้มน้ำส้ม ก็หลากหลายดี เต้าหู้ทอด ใครชอบของทอดต้องสั่งครับ โลบักรวมครับที่ปีนังครับ